สวัสดีครับ สวัสดีนะนะ แล้วก็น้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผม มีน้องๆหลายคนถามมานะ ว่าผมใช้ชุดรอกชุดคันอะไรนะครับผมนี่ รอกที่ใช้นะครับ เป็นรอกแอนเทเลสนะครับผม ปี สองพันยี่สิบสาม นะ ของชิมาโน่นะครับผม ชิมาโน่แอนเทเลสปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ผมใช้เป็นรอบ เจ็ดจุดสี่ นะ เอช จี นะครับ คันนะครับ นี่ครับ โซเดียสนะครับ คันโซเดียสนะ อ่า เจ็ดฟุตห้านะครับ ท่อนเดียวนะครับ ต่อโคนนะ โซเดียส เจ็ดฟุตห้า ต่อโคนนะครับ เวท สิบสอง สามสิบ นะครับ งานชะโดนะ สำหรับงานชะโดผมเล่นตัวนี้นะครับผม แต่ถ้างานปลาช่อนผมเล่นไดว่า เพราะว่าตีตีดีกว่า นะครับ ถ้างานโหดๆ แนะนำใช้ชิมาโน่ครับผม ผมครับ